ฉันในใจคอไม่ค่อยจะดีเลย
อาจารย์ครับเสียงเมื่อกี้เลยฮะเท้ามาเลยครับ
ลันนี่เกิงเสียงหนูเลยจ้ะเสียงผู้หญิงได้เนาะเสียงผู้หญิงเลยจ้ะพี่
ไม่ต้อง ตระหนกตกใจ
อุ้ยเสียงเนาะ น่าไปเป็นพระเอกลิเกเนาะ เสียงดีดี
ก็ตำรามีไว้ของพ่อปู่ ถ้าแม้ ว่าน้องอยากรู้ ต้องเสียค่าครูบูชา อยากรู้ไหมล่ะแม่คุณ
ฉันอยากรู้แต่ฉันไม่ได้พกเงินมา
เนี่ย ถ้าอยากจะรู้ว่าทำนายจะแม่นไม่แม่นนะมันต้องมีค่าครูเนี่ยแหละอึดอัดใจเหลือเกินพี่โอ้
ค่าครูเหรอ ค่าครูของพี่น่ะแพงหรือเปล่า เขาบอกไอ้อ้วนเลยไอ้อ้วนเลยไอ้อ้วนเลย
เสียอ้วน
อ๋อ
นี่แหละคนนี้แหละที่หาเรามา
และชอบนี่หนูจะไม่ถูกกับเขาอะนะ
ทำไมอ่ะ
มีแต่คนบอกให้เอาพัดลมมาให้หมอหน่อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยพัดลมมาหามาแล้วให้หมอร้อนไป
แกคงจะเครียด
ทำไมอ่ะ
ก็งานนี้โดน40,000เครียดเลย
40,000นี่อะไร ไฮโลหรือเปล่า40,000อ่ะ <laughs> อ๋อเมื่อคืนไม่ได้นอนอ๋อ
ถ้าแม้นว่าน้องอยากรู้ก็ต้องเสียค่าครูบูชา
เสียอ้วน
พี่ขอให้น้อง ตั้งกำนน แล้วหยิบผ่านบนเอามาให้
ตอนแรกอะ
โอ้อนุโมทนาสาธุนะพี่นะ
ตอนนั้นไม่ตะเกียหนูเห็นพี่เสื้อชมพูเขาหยิบมาไม่ใช่แบงค์สีนี้ อะไรนะใครนะ ภรรยา กลัวเมีย เขาบอกชายใดกลัวเมียคนนั้นเจริญนะรู้เปล่า <laughs> เหมือนโวยวายอะไร เดี๋ยวออกไม่ได้ นี่จ้ะพี่ค่ากำนน
พี่ขอให้น้องตั้งกำนน แล้วหยิบผ่านบนเอามาให้ พี่จะ ได้เปิดตำราไท ยด้วยความมั่นใจ เมียจ๋า ชนะชัยขยับมาจับตำรา แล้วหยิบขึ้นมาวางไว้ จะเปิดตำรา ขึ้นมา ทำนายด้วยความมั่นใจตัวข้า สาธุขอให้แม่นเพียงอันเนี้ย
สาธุ
ขอให้แม่นเป๊ะเลย
ขอให้แม่นเป๊ะเลยนะ
อย่างนั้นสิ
สามตัวตรง
เอา1 บวก 1นำมาเป็น2แล้วเอา2 บวก 2เป็น4น้องเอ๋ยไม่ต้องมองสี ฝันเธอนี่ดีหนักหนา จะได้บุตร เป็นลูกผู้ชาย แล้วเธอจะได้ ไปบวช ปี่พาทย์เรียนสวดอยู่ในพระศาสนา จะได้เรียนทาง ธรรมะ ของ องค์พระ สัมมา เอ้าเฮ้ยเฮ้ย